สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้ไปด้วยกันนะคะ เป็น rollerslide ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะน่าจะมีไว้ในครอบครองแล้ว ถ้าใครมีก็ยกมือมานะทุกคน ซื้อมาเกือบสองสัปดาห์แล้วแต่ว่ามีความแบบไม่กล้าใช้อะเออไม่กล้าแกะกล่องเพราะว่าคิดว่ามันคงยากแน่ๆ แค่ทำท่า push up อะแขนเรายังไม่ค่อยแข็งแรงเลยทุกคน เขาบอกว่ายิ่งอยากได้ร่อง สิบเอ็ดอะก็ต้องสร้างความอึดให้ร่างกายมันเยอะๆเนาะสำหรับ beginner เลยนะ ต้องลองสามท่านี้คือแบบเป็นท่าง่ายๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองทำดูเนาะว่า beginner อย่างเราจะจะไปไหวไหมนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะทุกคนมา คือเห็นราคามันดีอะทุกคนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะคะมันขายอยู่ราคามันอยู่ที่ประมาณ สี่ ยูโรเนาะ สามจุดเก้าเก้า ก็ไม่น่าก็น่าจะอยู่ที่ร้อยไม่ร้อยห้าสิบบาทไทยประมาณเนี้ยเออเราว่าราคามันก็เออดีมากเลยนะสำหรับเราอะแต่ ถ้า ราคามันดีแล้วเราไม่ได้ใช้อะเราก็คิดว่ามันแพงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องเอาออกมาทุกคนวันนี้อากาศดีก็เลยเอาออกมาใช้สักหน่อย ถ้าไม่ได้ใช้อะคืนนั้นมันจะแพงแพงทันทีนะทุกคนนะ ในกล่องเขาจะบอกว่ามันจะมีตัวนี้เนาะเป็นตัวเหมือนรองอะ่ะเหมือนตัวรองตรงเข่าอะ่ะเออเฮ้ยมันหนาเลยทุกคนเป็นโฟมอะ่ะเออเอ้ยดีดีดีมีคู่มือซึ่งซึ่งอ่านไม่ออกแล้วอุ๊บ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 แล้วก็จะเป็นตัว roller แล้วล่ะคราวนี้เออเป็นตัว roller อ่ามันก็แค่สอดอะทุกคนมันมีสามชิ้นมาให้อ่ะมันมีสามชิ้นแล้วเราก็สอดมันเข้าไปใช่ไหมใช่ปะน่าจะใช่ อ่าแค่นี้เองทุกคนแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ยัดมันเข้าไปใช่ปะ อ่ามันก็เป็นตัว roller แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองกันเนาะกับสามท่า beginner ทุกคนไปท่านี้จะเป็นท่าที่เป็น beginner เนาะเราจะยังไม่ลงพื้นนะทุกคนเราจะมากับฝาผนังก่อนเอาฝาผนังเรียบๆใกล้ๆบ้านนะคะทุกคนนะก็อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้เองเขาบอกว่าให้ทำมือไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ดันขึ้นไปดึงดันขึ้นดันลง คือให้ลองฝึกกำลังแขนก่อน สามถึงห้า ทีเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับตัวออกมาจาก ฝาผนังอีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็ให้แบบยันตัวไปอะค่ะ เนาะ ให้ยันตัวไป เนี่ยค่ะยันตัวไป สามถึงห้า ครั้งเหมือนกันนะคะเสร็จปุ๊บ ยังไม่พอค่ะเอาอีกเนาะให้ยันตัวไปอีกเนาะคราวนี้จะรู้แล้วว่ามันเริ่มแบบว่าเหมือนกับแบบได้กำลังแขนมากขึ้นแล้วเนาะไปค่ะ สามถึงห้า ครั้งเหมือนกัน นี่ค่ะ โอ้รู้สึกแบบว่าแขนกำลังแขนตึงเลยเหมือนกันนะคะ นี่ โอเคไหมคะท่าแรกเนาะเดี๋ยวจะไปท่าที่สองกันค่ะทำอีกสองท่าสำหรับ beginner เนาะมา โอเคอุปกรณ์พร้อมแล้วทุกคนก็มีเจ้าตัวโฟมที่เขาให้มาเนาะเราก็จะวางเข่าไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ลดเอ่อเขาเรียกอะไรนะลดแรงเสียดทานแล้วก็เข่าไม่ด้านเนาะเออไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บเข่าไงแล้วก็เขาบอกว่าให้ปูเสื่อก็ดีนะคะทุกคนวางประมาณนี้นะคะเรานั่งคุกเข่าแล้วแล้วก็ ค่อยๆ สไลด์ตัวลูกกลิ้งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็หายใจออกไปนะคะ เขาบอกว่าให้ ไปเท่าที่ไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปเท่าที่ที่ไปไหวแล้วเราก็ค่อยๆดึงกลับมา แล้วก็หายใจเข้ากลับมา เนี่ยค่ะ เขาบอกประมาณนี้คือไม่ต้องไปจนให้ถึงสุดแบบเอื้อมนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะยากแล้วเราจะไม่อยากทำต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เอาเท่าที่ไหวก่อน ลองดูสักห้าทีนะทุกคน ไป โอ้โห ไปสุดท้ายแล้ว บอกเลยว่าดี อยากให้ หยิบออกมาลองอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเราว่าค่อยๆทำไปแบบนี้มันจะไม่ยากจนเกินไปเนาะทำไปเท่าที่ไหวอะคือไม่ต้องทำเหมือนที่แบบว่าที่แบบคนที่เขาเก่งๆอะเขาทำไปแบบยันแบบว่าสุดแขนอะเออเราก็แค่เอาเท่าที่เราไหวก่อนเนาะค่อยๆฝึกไปวันละสามทีห้าทีเราว่ามันได้ตรงที่แบบกล้ามเนื้อหน้าท้องเยอะเลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะต้องเกร็งไงเกร็งแล้วก็แขนเนี่ยคือแขนเนี่ยได้แน่นอนอะกำลังแขนมันต้องมาแล้วตรงสะโพกอะก็มีความเกร็งนะทุกคนเราว่าเออมันก็จะช่วยไปแบบแกนกลางลำตัวได้หมดแน่ๆท่าที่สามเพิ่มความยากทุกคนมา ง่ายๆเราก็ทำยากเราก็ลองทุกคน <laughs> ทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ลองไว้ก่อน ให้เพิ่มความวิดพื้นลงไปทุกคนพอสไลด์ไปให้ถึงตรงนี้ใช่ปะ แล้วเราก็วิดพื้นลงไป โอ้ ลองดูสักห้าเซตเนาะ let's go โอ้โห ไป ขออีกสักทีแล้วกันสำหรับวันนี้ ทุกคน บอกเลยว่ามันดีมากเนาะ คือ ถามว่า มันมีความยากของมันนะทุกคน แต่ว่าก็เหมือนที่เพื่อนๆ หลายๆ คนบอกเนาะ อยากสวยก็ต้องอดทน อยากได้ร่อง สิบเอ็ด ก็ต้องสร้างความอึดให้ร่างกายมันไปหลาย ๆ ท่าเนาะ พอท่าเดิมๆ กล้ามเนื้อมันก็เริ่มชินไง เออ ก็ต้องหาท่ายากๆเข้ามาเพิ่ม หาอุปกรณ์เข้ามาช่วยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูตามกำลังที่ไหวสำหรับเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วก็ลองหยิบขึ้นมาเนาะ แล้วทำไปพร้อม ๆ กัน เราจะลองทำไปดูก่อนสักประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะลองหาท่ายากท่าที่แบบมัน apply กับอันนี้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะลองมาทำให้กันดูมาส่งการบ้านกันเหมือนเดิมนะทุกคน คือแบบว่ามีความเหนื่อยมีความหอบเล็กน้อย ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาฟังรีวิวกับ rollerslide เออ ถูกแล้วเนาะ rollerslide นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย